เออ สำหรับ ป่าท่านว่าป่าไปติดติดการในการก่อสร้างอุโบสถ ของวัดป่าพุทธคุณหมู่หาตำบลใหญ่
เอาอีกก็แบบปีเนี่ย
ฮะ
อันแนวนี้ว่า
จักแล้ว
อ๋อก็จังกับกับว่าไอ้เรียกมาเรากันหน่อยว่า
อืม
โอ้ย
<laughs> ถ้าแม่นได้วิสงครามมาก็
บ่
แสดงจั่งสิ ว่าอีกทีหนึ่ง
บ่ได้บอก
เออ
อันบ่มามาได้เฮ็ด
ตอนนี้ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ก็เลยจักสิว่า
แต่ผู้ช่วยเพิ่นมาหาผมก็ได้เด้อ
เออ
ให้ผู้ช่วยเพิ่นบัด โอ้ยครับเพิ่นว่าจะได้บ่
<laughs>
ครับจ้ะ รุ่งว่าซั่น ข้อยก็ว่าสิว่าว่าสิว่าเมื่อวาน โอ้ยเจ้าก็ขี้ได้เนาะว่ะ อันหลวงปู่มั่นก็บ่ฮ้อผ้าเหลืองมาว่าซั่น
<laughs>
ทางทางนั้นบ่ทานว่า
อืม
ก็เจ้าก็มาเฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น
อันอันนั้นอันนั้นจัดอันใดมันเก้าอี้โต๊ะ
ไหน
ฮะ
อัน
จัดเป็น
บนนกทากเจ้าบ่
อ๋อครับ
คือใจแขกให้นั่งบ่ได้จะได้น้องก็บ่จัก คือจะเป็นนกทานบ่ได้จังซี่ล่ะ
มันยังบ่ได้
เออเด้ ที่มีรายการหยังอาจารย์บัดนี้สิเฮ็ดหยังบัดนี้ สิจัดครูบาอาจารย์มาก็สิเอาไปพุ่นบ่ขาน้อยสิเอาเมื่อตั้งแต่หรือจะตั้งแต่
ยังเดี๋ยว งั้นก็
เอาทางพุ่นได้
เทศกันค่อยๆยกขึ้นไปธรรมะกันได้
ยังค่อยเฮ็ดได้บอกได้ได้บ่จักได้
เทศไปแล้ว
มันอยู่ในบ้านยังหลายยังหลายได้อีก อยู่ในศาลากลางบ้าน
เออก็
ยังหลายอยู่
บ่ได้ก็จังเอามาคันว่าครูบาอาจารย์มาก็สิไปตั้งเต็นท์ก็สิไปยืมอีกโอ้ยยืมบ่พอแล้วก็อันนี้บ่ได้แม่นยัดจากอบต
เดี๋ยวห่อนก็ยังเก็บของกินห่อนก็ยังคะแนนอยู่
ใช่อยู่บ่
ทำท่ามาหลายไปเก้าอี้
ต้มเบิดคืนบ่ คือบ่ตั้งค่ายตั้งหยังให้เพิ่นบ่จัก
ตลอดแล้วน้ำเนาะ
เนี่ยนี่คันบ่มีค่ายก็บ่เป็นไปบ่ได้เด้
ยังมันเติมไปเลย
ฮะ
เติมไป
โอ้ยอาจารย์สมหมาย ขันห้าโอ้ยขันขันแปดขันเก้าผู้ได้ดอก
มาจากแล้ว
โอ้ โอ้เด้ครับครับ
เป่ายาวไปขั้นเก่าก็จะมีจะบอก
เอาก็สิมีตัว
บ้านมีอัน
สนุกปะเก่าก็ยังมีเนาะถามอาจารย์เดียวที่ละพาอยู่
เอาไปมาต้อง ไปเอาไปไป
ฮะ ไปเฮ็ดตัดว่าไปเฮ็ดสร้างไปเฮ็ดนกบอกแดดตัว
ยัง ไม่เอาหลอดเอาหลอดดาว มาใส่แทน แล้ว สองหลอด
เปลี่ยนเปลี่ยนใส่หลอด
เออใส่หลอดดาว
น้ำ น้ำเป็นตก
ยังเห็น ไม่เห็น หลอดแดง
บรรณาทางมือได้มันจะกก กดหาบาท
มันจะต้องมาสื่อพายามหนาวนะ แพงกว่ากันอยู่ พันกว่าพุ่นน่ะ เดี๋ยวว่าถือกว่ากันเด้ แพงกว่ากัน
จำเป็นแล้วค่อยซื้อมาก็ได้
บอก
งานยังไปดู
เงินแต่คนบ่กินกาแฟนี่มีอยู่
มีอยู่ผู้เจ้าบ่กิน
เจ้าก็เก่งเด้
กูบ่มักกูกินไม่กูกินบ่กูกิน
นี่เนี่ยพ่อใหญ่ เงินพ่อใหญ่ตันเราบ่กินกาแฟ
นี่ตาเลือดขาว
เงินอยู่ได้
โอ้ยก็โดนแดด
เนาะ มันเป็นกดส่วนน้อยได้พ่อใหญ่เลย อย่าไปกดกลุ่มน้อยเด้อ
ว่าที่กระโดดหน่อยแค่อันซื้อแล้วพอยิงจ้อยเด็กสมัยนั้นนะ ที่กระโดดขาวอ่ะคือแต่กี้
อีมันยังคุณเท่เท่เลย
มันโดนมกพุดเทมันตายอ่ะ
เจ้าที่ประจำอยู่หมอนี่บ่เจ้า
จ้ะ
บ่ไปหมอกาแฟ สาวไทยประกัน
ไปตัวนั้นก็เที่ยวเอา
มีแต่ผู้สาวเลย
เออเราเที่ยวประกันโอ้ยเฝ้าเด้อเฒ่ามึงนี่ไปนะ ยังเขาอีกยัง เฝ้าดีนะมึงกูจะไปนะพยายามหรอก
ไปเอามาหลายคนเติม
เออเอามาหลายเด้อ เอามาหมูแดงบ่
แรง
หมูแดง
แจกกัน
เอา เออ เอาพยาศาสตร์มานำ
ว่าว่าเมียเราที่หาย เราคนทำมา
เพิ่นเพิ่นห่วยห่วยห่วยเอาตัวหันมามาเอามา เออจะไปไปตรวจน้ำแล้วก่อน ให้เราใส่อยู่บ่
จอดทางสลา
เพี่พี่พี่มาไม่สร้างพี่
เนี่ยว่าใส่
น้
จะสิไปไว้หรือไปจะไหน ไปไว้มาไงบ่ สิไปไว้อยู่สิไปไว้ร่มบุญก็ไล่
ำคนบ่อยากขาย
เออเอาเขาจะไล่ โอ้ได้ได้เข้าไปทัน
สองพัน
โอ้ดีได้ดีได้
ลูกยอดขายหมื่นหนึ่ง
สี่ห้าไปโดด
ขายหมื่น
เดี๋ยวไปได้ขั้วเดี๋ยว
แต่เราบอกเจ้าตั้งบอกพ่อขอเป็นของเจ้า
โอ้ใจยันมา
ก็แม่โอ้
แล้วใส่มันอยู่นี่
ไปเตียกับว่า คนเจ้านี่แม่เขาเขาว่าร้าน
ตั้งวงกันเหรอตั้งวงเออตั้งวง
แต่เขาขายกัน
ใส่ไปปุ่ม
แล้ว
เอาไปผลมาใส่
การเดือดไหนก็มาแบบว่า
นี่หดแก๊สตัวละ
จะปลาพ่อ ปลาเยอะ หมด ไม่สาวเลย เออว่าแม่สาวแม่สาวหน่อย ปลา แม่เดี๋ยวพี่สาว ปลา ที่เอาไปไปเป็นออกวันครับ จัด
อ่านย่างย่างไปหาผู้ใหญ่บ้านนั่น
ครับตัวนี้ก็ โอเคฟาร์มไก่ ครับคุณ วิชัย วิชัยฟาร์มวิชัยบุญชิตแม่กฤษณาบุญชิต เป็นมารวม พันหนึ่งเนาะนะครับหนึ่งพันบาทของครอบครัวแต่ว่าเสียเทียน เทียนลงไปสิบเล่มนะครับ เออวิชัยบุญชิตมันมาจุดเทียนบริวารสิบเล่มเป็นบริจาคมาดีหนึ่งพันบาทนะ พอจะเข้าเบงบุญชิตสิบแพ็ค แต่ก็วิชัยแม่กฤษณาบุญชิตกับ วิชัยฟาร์ม เอ่อสิบแพ็ครวมแล้วเป็นยี่สิบแพ็คนะครับเนาะ แต่ก็เทียน จำนวนสิบเล่มนะครับหนึ่งพันบาทนะครับสำหรับวิชัยฟาร์มวิชัยบุญชิต เอ่อของครับคุณแม่กฤษณาบุญชิต ตัวนี้ก็ เป็นงาน
เดี๋ยวเขาก็ออก คน แบบนี้ คนโน้น
จะเอาเทียนไปจองอีกนะครับ
ถ้าเห็นเด็กน้อย
โรงเรียน
จะพาเทียนไปจองเขียนชื่อไว้นะครับเนาะเขียนชื่อไว้ เพื่อเขาจะได้จุดเทียนพร้อมกัน กับเทียนใช่เป็นนะครับเวลา
แถวนี้เอาไว้รถจอด
เป็นสิริมงคลในส่วนของจุดเทียนใช่จุดเทียนบริวาร จุดเทียนบริวารนะครับเนาะ แล้วครับ ครับครับขอบคุณครับ หน้าก็ได้ เดี๋ยวนี้โฆษณาก็ได้ทุกคนเนาะ ขอบคุณ ครับขอบคุณน้ำนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณเรา ขอบคุณท่านอาจารย์วิทยานะครับขอบคุณมาก
เสื้อหนังว่ะเนี่ยเสื้อหนังว่ะหยิบเก็บพ่อเนี่ยเสื้อหนังเนี่ยโอ้ยเก็บ
หอนบอกน้อยเวิร์กมาเต็มน้องด้วย เสือหลังก็ได้
เทียน
น้
น้ำแบบ น้ำแบบแก้ว กระติก
น้ำน้ำ
โอ้ยมันลงครับ
เดี๋ยวมาดักแก้ว
จุ่มแก้วกิน
ไม่ไม่อาบอาบไม่อาบ
เดี๋ยวกำลังไปหาปืนมาใส่
เอาไปใส่อีกเนี่ย เอาไปใส่เนี่ยมันเขาก็ตักมากกว่ามันก็เราจะกินมันคือเย็นนะ
โยอยู่
เอามาเลย
เอาพี่พี่
บอกว่าท่านบอกว่าบอกว่าอะไร ต้องก็ใหม่บอกผู้อยู่สวนผู้สวนบอก นี่มันจำอะไรก็ไม่รู้ว่า เอาดีจำ
ไอ้ว่าเอา เอาเอา จ้าจ้า ไปถึงมาถึงมา ลูกหลานทั้งหนาเด้อเรียน
ครับตัวนี้นี่เป็น ทยอย เทียน เทียนบริวารร้อยแปดนะครับที่ คุณพอดีใกล้คุณจิต ใกล้ใกล้ฟาร์มเนาะใกล้ใกล้ฟาร์ม
เอาไปขายเนี่ย
เออจอง ให้เราขายเนี่ยนะครับเขามีอย่างเงี้ย
โอ้หลอกแล้วเอา
เรียกให้ร้อยบาทนะครับคุณจิตนาคุณจิต มาเรียนมาร้อยบาทนะครับเนาะของกำลังดื่มสองแพ็ค ก็นำดื่มยี่สิบแพ็ค
ำกินยังไงกินยาต้มเป็นอยู่บ่นั่น ฮะกินยังสั่นโอวัลติน หรือว่ากินยาต้ม
โอ้วันตีนวันตีนนี่แหละอยู่
กับคุณเดบุญโภประการนะครับ
กาแฟอย่ากินเด้อมันสิดีด
หนึ่งร้อยบาทนะครับผมว่าก็ได้เพื่อ
เอาเอาวันตีนแหละวันตีนแหละ
อันนี้ส่งให้ตัวน้อยๆนี่กาแฟนี่
อาจารย์สุริยา สุภสอนนะครับเรานำมือมากซอย ในงานนะครับ ตัวนี้ครับสร้างท่านยังไม่ได้ ที่โบนะครับเนาะที่โบ เป็นของเป็นสร้างท่านได้ กฎหมายอบตออกมาก็ยัง
น้ำลงเต็นท์นี่ก็ได้มั้งนี่ข้างๆลงริมนี่ก็ได้มั้งน้ำวะ เนาะ ครับ เป็นจั่งใดสิเกะกะอยู่บ่
ไปอยู่
นะ
รักกัน
สบายอยู่
พอสร้างบอกว่าอย่าสิใส่ชุดให้เจ้ามาอยู่เรื่องงานนี่เด้อ อยู่ไปบอกเรากันไหน พ่อใหญ่บอยกับใส่พ่อใหญ่สารเตรียมโดมเด้อเด้อ
อืม
มันเกิดเมื่อท่านสองลุงทานนะเขา
จัดระเบียบมาโลด
อืม
ประท่านเหรอ
อืม
เตรียมลงทาน
ธาตุของเอ่อดอนใหญ่บ่
โอ้ ไอ้คอยคอยอยู่อันนั้นที่นี่มือกูนึงอยู่ ไปไปอะไรอยู่หัน ไอ้ไอ้ผู้มาป่วยเขามาเอารถจัดรถเขาก็มี เออ คอยอยู่หันผู้นึงคอย เออก็ก็เขา ตัวนี้มันสิเขานี่ตัวนี้ เออขอจ้าแล้วขอเจ้าบริหารเองก่อนเรา
เพื่อเขาที่ แต่ตามเนาะเนาะ บอสจะแกงจะแกงง่ายเขานะ
พ่อใหญ่ส้มไส้อยู่ไสล่ะคือนานมากพ่อใหญ่ส้มไส้ ฮะ
กระเทียม โอ้ สันกระเทียมแก้หนาว
เทียมติดแผ่นทอง
พี่เอามารายงานนะพี่เอ็มร้อยสิบสิรายงานให้นะ รักษาภัยเราอาจารย์จะขวด แต่หลายสิคิดสันเข้าเลยสันไม่ โอเคมารายงานนะพี่จัดการ
ฉันเพลแล้วสิเมื่อเอาพระไปแกะมานี่
แก้แล้วหรือวะ
บ่ แกะบ่แล้วเลย เอามาสมโภช ยังไปแกะต่อ
เอามาแล้วก็ แกแล้วสมมติตัวนี้เราสิสมโพธิบ่กัน มาอีก
แม่นเอาไว้
กับสำหรับตัวนี้นะครับน้องขอ
เอาจัก
นำเรียนประชาสัมพันธ์ครับ
เอาจักเก้าวัด
นะครับทุกท่าน เออผู้ทราบ
ขัง
ถ้าวันนี้ก็ เอ่อประชาสัมพันธ์มากในช่วงเช้านะครับเดี๋ยวนี้
กระเทียมบ่ให้เลยกระเทียม
นะครับเนาะโดยเฉพาะกับ
ตำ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 
ประเด็นเฮานะครับพี่น้องเฮาในหมู่หา
เห็นอยู่บ่ล่ะ
แต่กับพี่น้องในหมู่บ้าน
เสียว
เที่ยง ทำบุญในงานพุทธาภิเษกสมโภชสังฆทานกันสำหรับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับปีนี้ พี่น้องเฮานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับว่าจะได้มาจอง เป็นเจ้าภาพเพียรบริวารร่วมกันหลายท่านนะครับกำลังจองมา หลายท่านกำลังจองมาหลายเจ้าภาพนะครับ หลายท่านหลายคนกำลังจองเทียนบริวารมา
พ่อค้าขาย
ตัวแรกนะครับตัวแรก ท่านที่จองเทียนบริวารเตรียมตัวเข้ามาร่วมงานเด้อ เออเขามาจุดนะครับมาจุด ครับก็มาจุดมาจุดก่อนที่มาจุดเทียนไส้มาจุดเทียนบริวารที่นั่น เออนะครับสำหรับ คณะกรรมการของคุณห้องเตรียมต้องบอกหลายอย่างอยู่นะครับตัวแรก เออตัวนี้เป็นการต้อนรับ เออครับครูพี่น้องเฮากับผู้ไปผู้มา ครูบาอาจารย์ หรือว่าเตรียมเกี่ยวกับเรื่องล่างหลายอย่างนะครับ นะครับคอยกัน เออสำหรับช่วง งานนะครับเนาะงานเขาได้เดินไปไป
อันยังโอวัลตินเดี๋ยวมาส่งเอาเดี๋ยวละ
นั่นนั่น
ไปไปนั่งที่
ส่งก็รอด
มีอยู่บ่
เก่า
จักหน่อยก็ยังส่งอยู่บางหัน เบิดแล้วบ่
แก้หนาววะ
นี่วิเออนี่วิแกบริจาคนะครับเรียกบริวารเป็นบริวาร
ฮอดในศาลาก็ได้
นี่นี่ที่จะเอาเทียบบริวารเรียกมาหนึ่งร้อยบาท เทียนละหนึ่งร้อยบาทเทียนบริวาร ใช่ใช่เทียนบริวารเทียนละหนึ่งร้อยบาทก็จุด จุดพร้อมกันกับเทียนไฟ เออจุดพร้อมกันกับเทียนไฟ ช่วงค่ำ เออ หนึ่งร้อยบาท แล้วแต่เจ้าภาพที่จองส่วนส่วนยอดเทียนไฟก็จะเป็นช่วงค่ำ นะครับ ที่เป็นบริวารเออเทียนร้อยแปด
เป็นยังครับนี่
ไม่
ไม่ก็อยู่กับนี้เนี่ย
น้องอยู่วะลูก
มันมีตัวแสบอีกอันนึง
พอแล้วหมดแล้วแล้วมาเฉียว ฮะ ซื้อไปโดดนะ โอ้ยอาจารย์ซื้อไว้ว่าเทียนคือมันว่าเอาอะไรเดี๋ยว
อืม
ซื้อไว้
ถ้าถ้าลงทะเบียนไว้
ก็มาเอาบ่มาเนี่ย
แม่นบ่แล้ว
ไปลงทะเบียนไว้
เพิ่นติดซื้อไว้
ลงทะเบียนเงินนี่เพิ่นเด้อล่ะเพิ่นว่าอันลงซื้อได้
เออ
เออลูกเจ้า เขาบ่จักหน่อยเขาบ่จักอีเด้จังว่าบ่บ่ร้านร้าน ร้านเคยดอกทุกวัน
ใช่
เดี๋ยวเขาบ่จัก เกิดมายังรู้จักหน่อยเกิดก่อนเขาก็ยังบ่จัก
บ่เคยเห็น
มันติดไปอยู่นะครับ
ติดซื้อ
หลายเทียนนะท่านเทียนใน
ถ้าติดไว้มื้อแลงฮะก็มาจังมาเอา
บ่ได้จะมาเอาบ่อาจารย์ บอกเพิ่นน่ะ จะทำไม บ่ได้จะมาเอาลงทะเบียนไว้
มือแรกนี่จะมาเบิ่งรายชื่อนะครับ ช่วงค่ำจะมี จะมีรายชื่อนะครับมีรายชื่อติดไว้
เออ
ติดไว้ก็เป็นจุดติดตามรายชื่อ
เออ
ติดตามรายชื่อ